คู่แข่งขันถึงกับตะลึงบอกว่าชัชชุอรโมกศรีเธอมันคือตัวอันตราย คนเดียวกินหมดหน้าตักถ้าเป็นบุฟเฟ่ก็แบบว่ารับประทานคนเดียวหมดโต๊ะไม่แบ่งใครเลย วอลเลย์บอลหญิง AVC ครับศึกชิงแชมป์เอเชียปี 2023 เป็นคู่ไทยพบกับมองโกเลียในกลุ่ม A เป็นคู่สุดท้ายครับคุณผู้ชม กลายเป็นว่าไทยสามารถเอาชนะมองโกเลียไปคือ 3-0 ด้วยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้เซตที่ 1 ไทยชนะมองโกเลียไปคือ 25-12 เซตที่ 2 ไทยชนะมองโกเลียไปคือ 25-7 และเซตที่ 3 ไทยชนะมองโกเลียไปคือ 25-11 ซึ่งคู่ไทยพบกับมองโกเลียนี้ก็ถือว่าเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับในสายกลายเป็นว่ามี 2 ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบคือไทยและออสเตรเลียครับโดยที่ไทยนั้นเป็นที่ 1 ของสาย A และออสเตรเลียก็เข้าเป็นอันดับ 2 ของสาย A เช่นกันครับโดยไทยจะไปเจอกับที่ 2 ของสาย C และกลุ่ม C ที่ผ่านเข้ารอบจะมีเวียดนามและเกาหลีใต้ครับโดยที่เวียดนามนั้นเข้ารอบเป็นอันดับ 1 ของสาย C และเกาหลีใต้ก็ผ่านเข้ารอบเป็นอันดับ 2 ของสาย C เช่นกันหมายความว่าพรุ่งนี้ไทยจะได้พัก 1 วันและในวันที่ 3 นี้ไทยจะพบกับเกาหลีใต้ในเวลาบ่าย 3 โมงครับและเวลา 6 โมงเย็นจะเป็นออสเตรเลียพบกับเวียดนามครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าน่าจะมันกันนะดูวันนี้ครับคุณผู้ชมมองโกเลียเนี่ยออกมาชื่นชมชัชชุอรโมกศรีหรือว่าแมวน้อยบุ๋มบิ๋มอย่างเต็มที่กันเลยครับไม่ใช่แค่มองโกเลียอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเกาหลีใต้ครับบอกว่าเห็นฟอร์มการเล่นของประเทศไทยวันนี้แล้วโอ้โห คนเดียวฟาดหมดขนาดนี้ลูกเสิร์ฟนี่แหละจะเป็นปัญหาสำหรับเกาหลีใต้นี่คู่แข่งขันเตรียมทำการบ้านมาอย่างหนักเพื่อที่ว่าต้องการรับลูกเสิร์ฟอันหนักหน่วงของชัชชุอรให้ได้แต่อย่าลืมไปนะครับไม่ใช่แค่บุ๋มบิ๋มคนเดียวนะที่เสิร์ฟหนักซาซีภาพรก็เสิร์ฟหนักนะครับธนชาสุขสดนี่ก็ไม่ธรรมดานะและในฟอร์มการเล่นของไทยวันนี้ก็ถือว่าไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับในขณะที่ป้าข้างบ้านของผมเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชมผมไม่อยากจะมาเสนอให้คุณผู้ชมอ่านเลยบอกอุ้ยไม่แน่นะลูกสาวป้าอาจจะทำได้เหมือนกับชัชชุอรก็ได้นะสี่ทีไงก็แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมผมไม่ค่อยอยากเอามาเสนอสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็เอาเป็นว่ารับชมคอมเมนต์ของคุณป้าสักเล็กน้อยแล้วกันนะและนอกจากคอมเมนต์ของคุณป้าข้างบ้านยังมีคอมเมนต์ของชาวมองโกเลียเกาหลีใต้ที่เขานั้นได้เห็นฟอร์มการเล่นของไทยที่ได้พบกับมองโกเลียว่าเขานั้นจะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงทัศนคติอย่างไรกันบ้างถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับคำเตือนคลิปนี้ค่อนข้างจะมีสาระบ้างแต่ก็ไม่ได้มีสาระทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะคอมเมนต์ของมนุษย์ป้าและคอมเมนต์ของชาวอินเดียช่องนี้มีแต่ฮาสาระไม่ค่อยมีก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานด้วยนะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับเปิดประเด็นคอมเมนต์แรกขึ้นมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวมองโกเลียคนหนึ่งได้มาชื่นชมชัชชุอรโมกศรีไว้ว่าชัชชุอรโมกศรีเธอน่ะมันเก่งเกินไป ลูกเสิร์ฟของเธอนั้นมันอันตรายมากไม่ว่าเธอจะเสิร์ฟอย่างไรเธอก็ได้เอสตลอดแต่เกิดสาวๆมองโกเลียของเราทีมชาติของเรามีการพัฒนาอย่างนั้นขึ้นบ้างฉันเชื่อว่านี่จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลสำหรับสาวๆของพวกเราต้องชื่นชมคุณและลูกเสิร์ฟของเธอนั้นหนักหน่วงและทรงพลังเป็นอย่างยิ่งขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่พวกคุณมีนักกีฬาที่เก่งขนาดนี้และมีความสามารถมากมายขนาดนี้ชัชชุออนฉันติดตามเธอมาตั้งแต่รายการ VNL รายการศึกชิงแชมป์โลกรายการซีเกมรายการซีวีลีกและอีกหลายรายการและฉันกำลังจะบอกว่าฉันคือแฟนคลับของเธอฉันรักเธอชัชชุออนโมกศรี
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวมองโกเลียอีกคนหนึ่งบอกว่า
คือเสิร์ฟขนาดนั้นน่ะใครจะไปรับได้ค่ะเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาแล้วก็ได้เอสได้เอสตลอดทีมชาติไทยคุณไปหาผู้หญิงที่เก่งขนาดนี้มาได้ยังไงกันคะคุณเอาเกณฑ์อะไรในการคัดนักกีฬาคุณมีวิธีการทำอย่างไรกรุณาบอกโค้ชมองโกเลียของเราด้วยบอกให้เธอรู้ทีเธอจะได้หาวิธีนั้นในการคัดนักกีฬามาให้ได้เหมือนคุณบ้างเธอสุดยอดเกินไปแล้วชัชชุออนโมกศรีเธอเก่งเกินไปและเธอกำลังมีแผนที่จะไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นการเคลื่อนไหวของเธอใน IG อยู่ในสายตาของฉันและสมาคมวอลเลย์บอลของประเทศไทยโค้ชและทีมงานก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนักกีฬาทั้งทีมเล่นได้ดีและยอดเยี่ยมมากมองโกเลียของเราจะจดจำวิธีการเล่นของคุณไปเพื่อศึกษาและพัฒนาต่อ
คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวมองโกเลียอีกคนหนึ่งบอกว่า
ในเซตที่ 2 นั้นไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนเดียวจะสามารถเสิร์ฟเอสได้ต่อเนื่องขนาดนั้นสาวๆมองโกเลียของเราสู้สุดใจแล้วไม่ใช่ว่าพวกเธออ่อนแอแต่การเสิร์ฟลูกที่มีความรุนแรงและหนักหน่วงแบบนั้นมันจะมีสักกี่ทีมและสักกี่คนที่สามารถรับลูกเสิร์ฟหนักหน่วงขนาดนั้นไหวไทยแลนด์คุณมีนักกีฬาที่ดีและยอดเยี่ยมมากทักษะและฝีมือการเล่นของเธอพัฒนาขึ้นไปอีกหนึ่งระดับแล้วชัชชุออนโมกศรีฉันจะขอติดตามทีมไทยรวมไปถึงผลงานของพวกเขาและสาวๆมองโกเลียของเราเพื่อดูว่าพัฒนาการของพวกเธอจะสามารถไต่ไปอีกระดับเหมือนไทยแลนด์ได้หรือไม่ชัชชุออนลูกเสิร์ฟของเธอมันหนักหน่วงและรุนแรงเกินไปเกินกว่าสาวมองโกเลียของเราจะสามารถรับมันได้เธอเก่งมาก
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวมองโกเลียอีกคนหนึ่งบอกว่า
พระเจ้าและทวยเทพจงโปรดลูกเสิร์ฟแบบนั้นเธอไปเรียนรู้มาจากไหนชัชชุออนหรือเธอไปเรียนรู้มาจากการเสิร์ฟของกาบี้หรือว่าไปเอาเทคนิคการเสิร์ฟแบบนั้นมาจากบอสโควิดไม่น่าเชื่อมองโกเลียของเราจะไม่สามารถรับลูกเสิร์ฟของเธอได้และฉันนั่งนับลูกเสิร์ฟของเธอที่เธอสามารถเสิร์ฟเอสได้ทั้งหมด9แต้มเธอทำได้อย่างไรและทีมชาติไทยพวกคุณมีนักกีฬาที่ดีและยอดเยี่ยมมาก
จบจากคอมเมนต์ของชาวมองโกเลียต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้กันบ้างครับคุณผู้ชมฮะก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเป็นชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งได้มาพูดถึงทีมไทยไว้ว่า
เราคิดว่าเราเจอกับเวียดนามนี่เป็นงานที่ยากสำหรับเกาหลีใต้ของเราแล้วแต่ในวันที่ 3 นี้เราจะได้พบกับพวกคุณนี่จะเป็นงานที่ยากกว่าการเจอกับเวียดนามซะอีกในวันนี้ที่เจอกับมองโกเลียต้องบอกตรงๆว่าพวกคุณทำได้ดีและยอดเยี่ยมมากชัชชุออนเธอเป็นตัวอันตรายลูกเสิร์ฟของเธอจะทำให้เกาหลีใต้ของเราปั่นป่วนเกมรับของคุณอาจจะเหนียวแน่นกว่าเราซึ่งเราไม่สามารถประมาทคุณได้จริงๆถ้าเทียบคุณกับเวียดนามแล้วเป็นทีมที่ยากมากกว่าเวียดนาม2เท่าฉันวิเคราะห์จากหลักการเล่นที่คุณเจอกับมองโกเลียในการเล่นในวันนี้หัวเสาที่มีความอันตรายอันดับหนึ่งของทีมชาติไทยคือชัชชุออนโมกศรี
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเกาหลีใต้อีกคนหนึ่งบอกว่ามองโกเลียเขาสู้กับทีมชาติไทยก็เหมือนกับเด็กประถมเลยนะครับไม่คิดไม่ฝันว่าทีมไทยนั้นจะสามารถถล่มมองโกเลียเละคาที่ขนาดนั้นได้ฉันคิดว่าอาจจะมีเพียงญี่ปุ่นและจีนเท่านั้นไทยแลนด์คุณมันน่ากลัวมากถ้าอย่างนี้ในวันที่3เราเจอกับคุณเกาหลีใต้ของเราจะสภาพเป็นยังไงกันแน่นะเต็มที่อาจจะได้ประมาณ20แต้ม 22 แต้มต่อเซตแต่คุณรู้ไหมนั่นก็อาจจะไม่เพียงพอในการที่จะสามารถเอาชนะทีมของพวกคุณไปได้ชัชชุออนลูกเสิร์ฟของเธออันตรายจริงๆและทักษะของเธอพัฒนาขึ้นอย่างมากโค้ชคุณห้ามประมาทเด็ดขาดในการเจอกับทีมชาติไทยมันไม่ใช่งานง่ายในการเจอกับพวกเขาเพราะฉะนั้นแล้วเกาหลีใต้จงหมั่นฝึกซ้อมและจงหมั่นพัฒนาให้มากขึ้นถึงในใจลึกๆฉันจะรู้ว่าโอกาสที่จะสามารถเอาชนะทีมไทยมันยากเหลือเกินมันอาจจะน้อยกว่า 40% แต่ห้ามยอมแพ้เป็นอันขาดคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเกาหลีใต้อีกคนหนึ่งบอกว่าว้าวนั่นเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเห็นทีมชาติไทยเล่นมาหากไม่นับว่าทีมไทยเสิร์ฟพลาดแล้วก็มองโกเลียอาจจะไม่ได้ถึง10แต้มเลยในแต่ละเซตทีมไทยคุณมาน่ากลัวและชัชชุออนโมกศรีลูกเสิร์ฟของเธอนั้นทรงพลังเป็นอย่างยิ่งฉันเชื่อว่าชาวเกาหลีใต้หลายคนก็ชื่นชมเธอเหมือนฉันและยังมีอีกหลายคนที่แอบชื่นชมและหลงรักเธอภายในเกาหลีใต้และขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่สามารถชนะพวกเขาไปอย่างง่ายดายจบจากคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันบ้างครับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยนะก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเป็นมนุษย์ป้าจากเวียดนามคนหนึ่งได้มาพูดถึงทีมชาติไทยไปว่าวันนี้พวกคุณโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะมองโกเลียไปแบบนั้นฉันเชื่อว่าเวียดนามของเราจะสามารถเอาชนะทีมอื่นได้อย่างง่ายดายเหมือนกับพวกคุณอย่างแน่นอนมองโกเลียเป็นทีมที่ง่ายดายที่สุดและคุณรู้ไหมเวียดนามจะสามารถเอาชนะออสเตรเลียไปคือ3-0 พวกเขาไม่ได้เก่งอะไรเลยถ้าเทียบกับเวียดนามและวันที่3นี้หวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปคือ3-0 ได้นะถ้าเกิดไม่ใช่3-0 ฉันก็เชื่อว่าทีมชาติไทยจะตกรอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอนและจะเป็นทีมเวียดนามของฉันที่ผ่านเข้ารอบไปสู่รอบรองชนะเลิศอันดับ1ญี่ปุ่นอันดับ2จีนอันดับ3เวียดนามและที่4ทีมชาติไทยและผลอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต่อมาเป็นมนุษย์ป้าชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าคือที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลนะคะเพราะว่าทีมชาติไทยชนะมองโกเลียไปแบบง่ายดายเพราะมองโกเลียเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในสาย A เวียดนามเราสิคะเจอเกาหลีใต้ยังอุตส่าห์ดันด้นชนะพวกเขาไปได้เพราะฉะนั้นในวันที่3นี้ถ้าเกิดทีมชาติไทยเสียเซตให้เกาหลีใต้แม้แต่เซตเดียวแสดงว่าพวกเรานั้นมาตรฐานเทียบเท่ากับทีมชาติไทยแล้วคอมเมนต์ต่อมาเป็นมนุษย์ป้าชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าคือลูกเสิร์ฟของชัชชุออนโมกศรีเนี่ยรุนแรงจริงๆเลยนะคะแต่ทาทิทันทุยก็สามารถทำได้เหมือนกันล่ะค่ะแต่ยังไม่ได้เจอกับทีมชาติไทยไงคะชัชชุออนโมกศรีฉันยอมรับในฝีมือของเธอแต่ฉันจะบอกว่าทาทิตันทุยก็สามารถทำอย่างนั้นได้เช่นกันไม่ได้พูดเล่นนะคะอันนี้คือความจริงนะคะ 4 ทีนั้นมีส่วนสูงมากกว่าชัชชุออนโมกศรีฉันเชื่อว่าและคนตัวสูงมักจะได้เปรียบคนที่ตัวเล็กกว่าเสมอเพราะฉะนั้นทานที่ทันทุยอาจจะเก่งกว่าชัชชุออนโมกศรีจบจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอินเดียกันบ้างนะครับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยนะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินเดียคนนี้ครับได้มาพูดถึงทีมชาติไทยไปว่าว้าวทีมชาติไทยพวกคุณนี่คือตัวอันตรายจริงๆผู้หญิงคนนั้นที่ใส่เสื้อหมายเลข19โชคดีแล้วที่อินเดียของเราได้เจอกับ Japan ไม่ได้เจอกับทีมชาติไทยอินเดียคิดว่าอินเดียของเราอาจจะได้ไปถึง5แต้มและหลังจากที่ฉันได้รับชมแมตช์นี้ฉันก็จะไปเข้าห้องน้ำคุณรู้ไหมสิ่งที่ฉันเจอมันคืออะไร พอฉันเดินเข้าไปในห้องน้ำเขาชี้บอกว่าอีดีเข้าห้องน้ำผิดนะนี่คือห้องน้ำหญิงและสายตานับสิบนั้นก็จ้องมาที่ฉันอีดีบอกว่าอีดีขอโทษ sorry ไม่ได้ตั้งใจเข้ามาในที่นี้เพราะว่าป้ายหน้าห้องน้ำนั้นอีดีมองไม่ออกว่าอันไหนคือห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายและฉันสงสัยมานานแล้วว่าทำไมห้องน้ำที่ไทยทำไมป้ายห้องน้ำนายไม่ใส่เป็นรูปผู้หญิงหรือไม่นายก็ใส่เป็นรูปผู้ชายให้มันชัดเจนไปเลยมันทำให้อีดีเข้าใจผิดอย่างรุนแรงไม่ว่าจะมองไปซ้ายหรือขวาป้ายห้องน้ำนั้นก็เห็นแต่หัวกลมๆสองหัวนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอีดีเข้าห้องน้ำผิด
จะว่าไปมันก็จริงของอาบังนะ
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินเดียอีกคนหนึ่งบอกว่ามาตรฐานของอินเดียของเรายังไม่ผ่านในการเล่นในตอนนี้รายการชิงแชมป์เอเชียมันหนักหน่วงเกินไปแต่อินเดียก็ดีใจถึงพวกเราจะแพ้ญี่ปุ่นแบบสู้ไม่ได้เลยก็ตามแต่ชาวโลกก็ได้รู้ว่าสาวๆอินเดียของเรามีรูปร่างหน้าตาที่สะสวยเพียงใดทำให้ทุกเพศทุกวัยนั้นหลงใหลในพวกเธอและนี่แหละเสน่ห์ของอินเดีย
ครับอาบังครับผมเชื่อว่าสาวๆอินเดียของคุณเนี่ยมีความสวยงามก็ยังว่านะครับคุณผู้ชมความสวยแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอันนี้เข้าใจได้อยู่
ครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนของเรารวมไปถึงชาวเอเชียด้วยคอมเมนต์ของชาวอินเดียตอนแรกผมว่าผมจะไม่เอามาแล้วเชียวเพราะมันแปลยากเหลือเกินแต่เพื่อความสุขของพี่น้องชาวไทยผมก็ได้หามาให้ครับและถ้าเกิดว่าคลิปนี้ลงช้าแอดมินต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าแอดมินแปลทั้งหมด4ประเทศนะครับมองโกเลียเกาหลีใต้เวียดนามและอินเดียครับคุณผู้ชมและคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมวันที่3นี้เวลาบ่าย3โมงตรงไทยพบกับเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมฮะส่วนเวลา 18 นาฬิกาหรือเวลา6โมงตรงออสเตรเลียพบกับเวียดนามถ่ายทอดสดผ่านช่อง PPTV ครับคุณผู้ชมฮะโอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานด้วยนะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up.